ภูกระดึงสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักปีนเขาทั้งหลายใครจะไปนึกว่าที่ที่นักท่องเที่ยวต่างเดินทางกันมาอย่างหนาตาจะมีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุด และเป็นเรื่องธรรมดาที่ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นมักจะมีคนที่เป็นพวกกล้า ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างไม่เกรงกลัววัยรุ่นกลุ่มนี้เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด10 คน และมีสมาชิกคนหนึ่งชื่อบอยที่ปากล้าท้าทายทุกสิ่ง พวกเขาได้ไปแวะเล่นน้ำตกพร้อมกับความกล้าของบอยที่ท้าทายต่อบางสิ่งอย่างไม่หยุดแม้รุ่นพี่จะเตือนไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำเสร็จ ปรากฏว่าพวกเขากลับหาทางไปต่อไปไม่เจอจนรุ่นพี่ได้ทำการไหว้ขอขมากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินต่อไปสักพัก ก็เจอกับไม้สีแดงรุ่นพี่คนนั้น จึงคิดไปว่าทางที่ไม้นี้ชี้ไปน่าจะเป็นทางออกเลยเดินตามไปพร้อมกับเก็บไม้สีแดงนั้นติดตัวไปด้วย และพวกเขาก็หาทางออกได้อย่างน่าประหลาด จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปจนถึงผาลมสักในเวลาที่ไม่เย็นมากนัก พวกเขาได้แวะพักผ่อนและถ่ายรูปตามปกติ พร้อมกับรอบตัวเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นในตอนนั้นบอยเริ่มรู้สึกว่า มีใครกำลังมองอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อถามเพื่อนว่ามีใครกำลังมองเขาอยู่ไหมเพื่อนก็สังเกต นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นก็ไม่เห็นมีใครมองมาทางพวกเขาเลยด้วยความคะนองบอย จึงตะโกนไปยังหน้าผาแบบเหน็บแนมเพราะคิดว่าคนที่มองเขา ต้องเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นแน่ๆ จากนั้นอากาศเริ่มเย็นพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว พวกเขาจึงเดินกลับที่ทำการไปพร้อมกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น เพราะด้วยความที่เป็นมือใหม่ในการ เดินป่าเลยไม่มีใครพกไฟฉายมาสักคน จึงจะอาศัยไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนำทางแต่เมื่อเดินไปได้สักพักไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น กลับห่างออกไปอย่างรวดเร็วและหายไปในที่สุดบวกกับตอนนั้น ก็มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลยพวกเขาจึงใช้วิธีเกาะกันเดินและนับคนว่า อยู่กันครบไหมเป็นระยะเมื่อเดินมาได้สักพัก พวกเขาก็เจอร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งเลยซื้อเทียน เพื่อจะใช้เป็นแสงไฟในการเดินกลับ จากนั้นพวกเขาจึงเดินทางต่อระหว่างเดินพวกเขาได้สังเกตอะไรผิดปกติมากมายไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เหมือนรูดมือกับใบหญ้าหรือเพื่อนคนที่อยู่ หน้าบอยก็หันมาบอกบอยว่าเห็นเงาคนตัวใหญ่ ด้วยความปากกล้าบอย จึงตบหัวเพื่อนคนนั้นแล้วบอกว่าไม่เห็นมีจากนั้นบอยเริ่มรู้สึกว่ามีใคร หายใจรดต้นคอและแน่นหน้าอกเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงทางสามแพร่งและกำลังตัดสินใจว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดี พวกเขาเลยนับคนเพื่อตรวจสอบจำนวนปรากฏว่านับได้9คนและคนที่หายไปก็คือบอยรุ่นพี่คนหนึ่งอาสาวิ่งกลับไปทางเดิมเพื่อตามหาบอย พร้อมกับรุ่นน้องอีก2คน ส่วนที่เหลือให้รออยู่ที่เดิมเขากลับไปเจอบอยกำลังนอนตัวแข็งสภาพเหมือนเขากำลังโดนใครบางคนลากเข้าไปใน พุ่มไม้เพื่อนๆช่วยกันแบกบอยแต่น้ำหนักของเขากลับมากกว่าคนที่ขนาดตัวเท่านี้พอเดินไปได้ระยะหนึ่ง ก็เห็นแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ คนขับใส่ชุดทหารคลุมโม่งพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากนั้นก็ได้นำบอยขึ้นรถพร้อมกับคนช่วยแบกอีกหนึ่งคนระหว่างทาง รุ่นพี่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนขับฟังน่าแปลกที่คนขับกลับหัวเราะออกมากยังไม่เข้ากับสถานการณ์และบอกกับรุ่นพี่ว่า มันไม่เป็นอะไรหรอก พอมาถึงห้องพยาบาลมีเจ้าหน้าที่มารับตัวบอยไปซึ่งตอนนั้นตัวบอยไม่หนักเหมือนก่อนหน้านี้แล้วส่วนอีก8คนที่เหลือก็เดินมาด้วยแสงไฟจาก โทรศัพท์และเห็นพี่ทหาร2คนวิ่งมาเหมือนจะมาช่วยแต่พอออกไปยังพื้นที่สว่าง2คนนั้นก็หายไปแล้ว จากนั้นบอยได้สติกลับมาแล้วเล่าว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ตาสีแดงมาทำให้เขาล้มแล้วกดหน้าอกเขาไว้ในตอนที่เพื่อนๆช่วยกันแบกเขานั่นเอง ในเวลาเช้าพวกเขาถามหาเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเขาไว้เมื่อคืน เพื่อจะขอบคุณแต่ก็ไม่มีใครรู้จักหรือเคยเห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นเลยแล้วทหารอีก2คนที่ทำเหมือนจะมาช่วยอีก8คนก็ไม่มีใครพบเห็นเช่นกันและมีแม่ค้าบอกกับพวกเขาว่าคงเป็นผู้ช่วยองค์พุทธเมตตาที่มักออกมาช่วยผู้คนที่หลงป่า หลังจากนั้นมีหลักฐานว่าพวกเขาได้เดินทางผ่านทางนั้นมาจริงๆดูจากพลาสเตอร์ที่พวกเขาใช้ในการเดินเมื่อคืนส่วนพื้นที่ที่มีแสงไฟของรถ มอเตอร์ไซค์ออกมานั้นแท้จริงแล้วก็เป็นพุ่มไม้สูงที่ไม่น่าจะมีอะไรผ่านมาได้ จากนั้นเมื่อบอยกลับไปถึงบ้านแม่ของเขาทักว่าพาใครตัวใหญ่ตาสีแดงมาด้วย บอยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พี่สาวฟังแล้วพี่สาวก็ไปเล่าให้แม่ ฟังในระหว่างการพูดคุยกับพี่สาวแม่ของบอยได้ยินเสียงตะคอกดังมาว่าให้มันไปขอขมากู เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแม่จึงพาบอยไปขอขมากับพระถวายสังฆทานและอาบน้ำมนต์ ความห่วงใยของคนในอดีตและการส่งต่อความสวยงาม เรื่องราวทั้งหมดอาจเกิดขึ้นจากสาเหตุหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตำนานความเชื่ออุบัติเหตุความรู้เท่าไม่ถึงการไปถึง การท้าทายต่อธรรมชาติและสิ่งที่เราไม่รู้จักสุดท้ายจึงโยงมาสู่เรื่องของการทำพิธีและข้อปฏิบัติต่างๆในการเดินเข้าป่า พิธีกรรมทั้งหลายก่อนเข้าป่าอาจมีความเชื่อในทางที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ และหลายครั้งที่เราละเลยถึงความสำคัญของธรรมชาติ โดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม การไม่เห็นความสำคัญเหล่านี้อาจเป็นต้นเหตุ ในการทำลายความสวยงามของป่าก็ได้ อย่างที่เห็นกันตามสถานที่ท่องเที่ยวภาพที่มีขยะที่เกิดจากนักท่องเที่ยว หรือการกระทำที่ไม่ให้เกียรติต่อธรรมชาติ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นการท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มันเป็นการทำลายความสวยงามของธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วย การท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติกลับมาเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวอย่างมาก แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายที่มีนิสัยมักง่ายละเลยต่อการดูแล ธรรมชาติพิธีกรรมต่างๆในอดีตถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์ อาจจะดูเหมือนไร้สาระแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นคำเตือน และความห่วงใยของคนในอดีตก็นับว่ามีเหตุผลเพียงพอที่เรา จะปฏิบัติตามไม่ใช่เพียงเพื่อผืนป่าในยุคของเรา และจะดีกว่าไหม ถ้าสามารถส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ไปยังคนรุ่นต่อไปได้ด้วย การช่วยกันรักษาผืนป่าไม่เพียงเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะรักษาและดูแลความสวยงามของผืนป่าต่อไป ตราบนานเท่านาน ขอบคุณมากครับที่รับชมรายการและติดตามรายการของเราโอกาสหน้าทางเราจะนำรายการใหม่ มานำเสนอท่านขอบคุณมากครับ